กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ก็เป็นตอนจบแล้ว และตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่าความหวังสุดท้าย ตัดภาพมาที่เกรมลินที่ใส่ศิลานักปราชญ์ลงไปในร่างกาย จนเกิดเป็นร่างสุดยอด ตัดภาพมาที่พระเอกที่กลับมา แล้วก็บอกเรื่องทั้งหมดไป เนื่องจากยังทำใจไม่ได้ เลยขึ้นไปข้างบน ตัดภาพมาที่ร้านขายโดนัทที่คุยกัน แล้วเกรมลินก็มา แล้วก็ทำลายร้านแต่เดียวกันนิโตก็มา แต่ว่าถ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็เป็นได้แค่คนธรรมดา ซึ่งเกรมลินนั้นตั้งใจจะทำให้คนสิ้นหวัง และก็รวบรวมพลังเวทโดยไม่สนใจวิธีการ และก็จากไปพร้อมกับทำลายเมือง ซึ่งข่าวนั้นก็ได้รายงานการอาละวาดของเกรมลิน แล้วทั้งสี่คนก็หยิบแหวนขึ้นมาดู แล้วตาแก่นั้นก็คุยโทรศัพท์อยู่ พระเอกก็ได้ลงมาข้างล่าง แล้วก็จะชิงศิลานักปราชญ์พร้อมกับช่วยโคโยมิ แล้วก็จากไป ตัดภาพมาที่นิโตจุนเปลินโกะที่ช่วยสกัดพวกกูล แต่ว่าทั้งสามคนนั้นก็ถูกล้อม ในขณะเดียวกันนั่นเอง มายุกยูซุรุและคุณยามาโมโตะก็มา ทั้งสามก็แปลงร่าง แล้วก็จัดการกับพวกกูล แต่ว่าก็แพ้ให้กับเกรมลิน เพราะว่ามันโหดเกินไปไง และก็มีกระสุนปริศนายิงเข้าไป นั่นก็คือฝีมือของพระเอกนั่นเอง ซึ่งพระเอกนั้นก็จะทำให้ความหวังของตัวเองเป็นจริง โดยการชิงศิลานักปราชญ์และก็ช่วยโคโยมิ พระเอกก็แปลงร่าง เกรมลินก็กลายร่าง ทั้งสองก็สู้กัน แต่ว่าพระเอกนั้นก็กากเกินไป จนกลับเป็นร่างธรรมดา แล้วเกรมลินนั้นก็ฟันไป แต่ว่าพระเอกนั้นก็รับไว้ได้ แล้วแหวนก็แตก พระเอกนั้นจะช่วยจิตใจของโคโยมิ แล้วก็ชกไปโดนตรงที่ศิลาพอดี และพระเอกนั้นก็ขอยืมพลังจากดราก้อน แต่ว่าครั้งนี้นั้นเป็นการใช้พลังเพื่อตัวเอง ดราก้อนเลยให้ยืม จนทำให้พระเอกนั้นได้ไปหาจิตใจของโคโยมิ แล้วก็ชิงศิลานักปราชญ์มาได้ ซึ่งมันก็กลายเป็นแหวนที่เป็นความหวังสุดท้าย ด้วยความเห่อแหวนวงใหม่ พระเอกนั้นก็ได้จัดการเกมลินลงไปได้ แล้วทุกคนนั้นก็ได้มาหาพระเอก ตัดภาพมาที่บ้าน นิโตนั้นจะไปจับคิเบร่าเพื่อมาทำการทดลอง แล้วก็พายูซุรุไปด้วย เพราะว่าจะไปแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น ซึ่งรินโกะนั้นจะสืบหาแฟนทอมต่อ ส่วนจุนเปนั้นจะเป็นลูกศิษย์ของตาแก่เพื่อทำแหวน ตัดภาพมาที่พระเอกที่มาซื้อโดนัท ตัดภาพมาที่นิโตกับยูซุรุทั้งสองนั้นก็กินบาร์บีคิว แล้วดูเหมือนว่าทั้งสองนั้นจะได้ฉายา ผู้ใช้มายองเนส ตัดภาพมาที่รินโกะที่พามายุมาเป็นตัวแทนของพระเอก ตัดภาพมาที่คุณยามาโมโตะที่ได้เป็นพ่อคน ตัดภาพมาที่จุนเปที่ทำแหวน ส่วนห้องของพระเอกนั้นก็คงต้องปล่อยเอาไว้ ตัดภาพมาที่พระเอกที่ดูแหวนของโคโยมิก็ตอนนี้นั้นอ่าถึงตอนนี้จะเป็นตอนจบแล้ว แต่ก็ยังมีตอนพิเศษอีกสองตอน ซึ่งตอนพิเศษนั้นผมอาจจะนำมาสปอยก็ได้นะครับผม ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again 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 again.